ไปหาเห็ด ย่างเนาะ ถนนสี่เลนแหม โอ้ หัวจิปวด สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ หมายมหาชน มาลุ้นกันเด้อ มื้อนี้เฮาสิได้บ่ เราจะหมานบ่มื้อนี้น่ะ มื้อนี้เข้าทางป่ามัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วเนาะ หมายมหาชนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่ รู้สึกว่ามันสิกลับ โอ้ย ไป มื้อนี้เข้าทางใหม่
เปิด หมายมหาชน หมานแล้วพี่น้อง เห็ดอะไรเนาะ
มาแล้ว เห็ดขาว
เห็ดขาว
หมานมื้อนี้มันหมาน หมานเลยจ้า
หมายป่าแตกนะครับ ใครมาก็เคลียร์ ใครมาก็มาหา เป็นหมายดงทึบเล็กๆ หมานอีกแล้ว โรยยัง
จะโรยแล้ว
มาลุ้นกันยาวๆ วันนี้จะได้พอแกงบ่ เขาเรียกหมายป่าแตก พิกัดแถวๆ ยโส
เนี่ย เห็ดขาว
ตุ่ม
ๆ ดอกงามๆ เลย
ๆ น่าจะพอได้ป่นอยู่
โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง ข้างต้นไม้
นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง
น้ำ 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 จ้า
หมายป่าแตกเข้ามาก็พอได้เล็มเลยนะ เข้ามาก็พอได้เล็ม
มาแล้ว โอ้ย คือเฒ่าแล้ว
หมายมหาชนไงหนู มีคนมาเคลียร์ เอาไปดิ ยังไม่ลง
พี่น้อง เห็ดขาวพี่น้อง ขาวเด้อจ้า ดอกงาม แกงแซ่บๆ แกงแซ่บๆ ดอกหนึ่ง โอ้ น้ำ ได้สามจ้า โอ้ โอ้ แตกไปจ้ะเนาะ อีกจ้า สองดอก เห็ดมา
มาแล้วบ่
มาแล้วจ้า
เห็ดไข่จะมืดๆหน่อยนะพี่น้อง ย้อนแสง
จิ้มเลย
ดอกตูมๆงาม
หอม
ๆ ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกดอกนะครับ ถ่ายให้ดูเป็นบางดอก นี่ ก็พอได้ป่นอยู่ ก็พอได้ป่นอยู่ รอยเขาเขี่ยมุ่นอุยปุย หมานใครหมานมันเนาะ การหากิน การหาอยู่หากินก็หมานใครหมานมัน ไม่มีใครจะเห็นเห็ดทุกดอกนะครับ เนี่ยป่ามหาชน <laughs> ใครมาก็เลาะ เนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าก็มาหาคือกันนะครับ พู้นนะครับ ใครมาก็มาเขี่ย หมานใครหมานมัน สมกับเป็นป่ามหาชนจริงๆ เขาเรียกว่าเห็ดดอกตูมๆ มาดูมาตอนนี้ ดอกตูม
ๆ อีสานเขาเอิ้นว่าจีมัน
บ่
จีน้อยมัน
อ่ะ เอาติละ เอาเนาะ
เอา บ่เอา คนอื่นก็ต้องเอา
ถ้าไม่เอาคนอื่นก็เอา
พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เห็นสอง โอ้ย สาม สาม สามจ้า สาม นี่ งามเลย นี่สาม
เหลือตาเขาบ่
ย่างไกล
ไม่ เห็ดเหลือตาเขาบ่
เห็ดเหลือตา เขาบ่รู้จักคนแล้วมื้อนี้ป้านี่
มุ่นอุยปุยอยู่
ป่ามหาชนอีหลี เนี่ย เหลือตา งามจ้า นี่ งาม ย่างไป ย่างไปย่างมา ก็มาเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่เห็ดขาว พอแล้วจ้า เธออยู่ใต้ใบไม้ โอ้ ดอกงามๆ เห็ดไข่ เห็ดไข่ขาวดอกนี้ เห็ดไข่ขาวนะจ๊ะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ มัน เกือบเหยียบ เอาก่อน เอาเลย ถ้าเฮาบ่เอาคนอื่นก็ต้องเอา มันเขาเด็ดถิ่ม
มาหานไข่มาหานมัน หมายมหาชนกว่าจะเจอแต่ละดอกพี่น้อง ดอกตูมๆ เห็นบ่นี่
เมาเลยนะ เห็นบ่
มันจะเมาบ่
เมา
เห็ดเมา
หมายมหาชน มีคนเข้ามาก่อนแล้ว เขาเขี่ยแล้วเขาไม่เอา โอ้ย ดอกนี้ สองดอกงามๆ
ไป หากันต่อ เอ้า หมานอีกแล้ว เฮ็ดหยัง พอได้เล็มครับ
ซดน้ำ
วันนี้มาเป็นมือกล้อง พอได้เล็ม พอได้เล็ม พอได้เล็ม
พอได้เล็มอยู่จ้า
มันต้องหมานจักดอกแล้ววะ หมานไผหมานมันเขาว่า ตาเล็กๆ โอ้ย กำลังจะโรยเลย ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
แล้ว มาแล้ว มาอีกแล้วจ้า ยัง ยัง อีกดอกหนึ่งบ่ เห็นเห็ด เห็ดอีหยังนี่ เห็ดผึ้งเนาะ
ใช่เหรอ
เนาะ ใช่ เห็ดผึ้ง นี่แหละเห็ดผึ้ง นี่ นี่เห็ดผึ้ง มันจะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้งอีหยังวะ อะ เดี๋ยวมาแล้วเห็ดผู้โว้อยู่ เบิ่งเนี่ย ฉันก็ฮ้องดังๆ ซะตั๋ว อ้าว ได้แล้ว มื้อนี้ได้แล้ว งามๆ นี่ ใส่กะต่า มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะ วันนี้ได้พอได้แกงจ้ะ พอได้แกง ขอลาไปก่อนนะคะ ฝาก FC ทุกท่าน กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ